สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ไม้มงคลว่านมงคลว่านอภิมหามงคลที่ทุกบ้านควรปลูกนะคะอยู่คู่สังคมไทยมานานนั่นก็คือว่านสี่ทิศนะคะเป็นการอัปเดตไปด้วยในวันนี้นะคะและมาให้ปุ๋ยบำรุงว่านนะคะ ช่วงนี้ความเขียวยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะวันนี้เราจะมาให้ปุ๋ยบำรุงว่านสี่ทิศนะคะว่านสี่ทิศก็เป็นไม้มงคล ยอดนิยมนะคะอยู่คู่สังคมไทยมานานนะคะที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นการที่เราขยายพันธุ์เอาไว้นะคะผ่าหัว แล้วทำการขยายพันธุ์เอาไว้นะคะน้องก็ แตกออกมาใหม่เยอะมากๆนะคะอันนี้เป็นการทำจำนวนต้นไม้ที่ดีอีกวิธีหนึ่งนะคะเพราะว่าลักษณะของว่านสี่ทิศ เขาจะมีหัวคล้ายๆกับหัวหอมนะคะ เราก็จะแยกหัวออกมาเพื่อ ทำการขยายพันธุ์เป็นวิธีที่ ง่ายนะคะตัวนี้ คือลักษณะหัวของว่านสี่ทิศ นะคะเขาก็จะแตกออกมา แบบนี้คล้ายกับหอมหัวใหญ่นะคะ เวลาเราแยกออกมาแล้วก็ แยกหัวออกมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูลักษณะหัวของว่านสี่ทิศ ก็เป็นว่านสี่ทิศโบราณนะคะเวลาเขาแตกออกมา เขาจะแตกออกมาได้ลักษณะนี้เลยนะคะแตกรอบหัวของเขาแบบนี้นะคะ หัวใหญ่ตรงกลางต้น แตกรอบข้างออกมาตัวนี้เป็นสี่ทิศโบราณ อันนี้เราเรียกว่าสี่ทิศโบราณ ส่วนตัวนี้ เป็นสี่ทิศรางเงินนะคะ อันนี้เราเรียกว่าสี่ทิศรางเงินนะคะลักษณะดอกของสี่ทิศรางเงินตัวนี้จะมีสีชมพูนะคะดอกของเขาจะสีชมพู ตัวนี้คือลักษณะดอกของว่านสี่ทิศตัวนี้นะคะเราเรียกว่าว่านสี่ทิศรางเงินดอกก็จะมีสีชมพูสวยงามมากๆนะคะตัวนี้ ก็จะวันนี้ได้สองแบบเป็นว่านสี่ทิศโบราณนะคะสี่ทิศโบราณก็จะดอกสีส้มนะคะตัวนี้คือสี่ทิศโบราณดอกออกสีส้มนะคะ สีทิศลางเงินก็จะมีดอกสีชมพูในกระถางนี้น้องยังไม่ออกดอกนะคะก็รออีกสักระยะหนึ่งก็จะมีดอกให้เราได้เห็นนะคะวันนี้ เติบโตเต็มที่แต่ความเขียวของใบนะคะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะตัวนี้ก็ มาให้ปุ๋ยกันนะคะปุ๋ยที่จะบำรุงในวันนี้ก็จะเป็น เราเรียกว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะตัวนี้ก็มีธาตุอาหารหลักนะคะ NPK ที่จำเป็นต่อพืชนะคะการเจริญเติบโตตรึงไนโตรเจนลงสู่ดินนะคะเร่งและขยายรากพืชให้แข็งแรงเพิ่มจุลินทรีย์ในดินนะคะป้องกันมดแมลงได้ตัวนี้ทำให้ดินมีความร่วนซุยนะคะวันนี้เตรียมน้ำเอาไว้ตัวนี้คือน้ำ20 ลิตรนะคะ เราก็จะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจริงๆใส่ประมาณ4ช้อนแกงนะคะ 4-5 ช้อนแกงก็ได้นะคะแต่ว่า พินิจมีเยอะ ก็จะใส่ลงไปประมาณแก้วเล็กๆแบบนี้นะคะก็ใส่ลงไปเลย บำรุงว่านสี่ทิศกันนะคะเสร็จแล้ว ใครมีนะคะน้ำหมักขี้วัวนะคะ ขี้วัว1กิโลกรัมหมักกับน้ำ5ลิตร นะคะ1คืนเราก็สามารถตักมาใช้ได้เลยนะคะน้ำหมักขี้วัวก็ช่วย เร่งการเจริญเติบโตเพิ่มความเขียวนะคะให้กับต้นพืชมีจุลินทรีย์ตัวดีๆนะคะตัวนี้ก็ไปทำ เพิ่มธาตุอาหารให้กับว่านมงคลของเรานะคะก็ใส่ลงไป น้ำ20 ลิตรใส่ลงไป1แก้วนะคะ200 มล.ได้นะคะอันนี้ก็เป็นการ เร่งการเจริญเติบโตนะคะทำให้เขาใบเขียวใบใหญ่ขึ้นนะคะเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากัน ตักนะคะตักรดราดได้เลยนะคะ ก็ลดไปที่ต้น ว่านสี่ทิศรางเงินนะคะตัวนี้ก็สูตรนี้ก็ดีมากๆนะคะเร่งการเจริญเติบโตให้กับว่านมงคล ไม้มงคลอย่างอื่นได้นะคะ เมื่อเขาเติบโตเต็มที่ไม่เป็นไรตัวนี้ดอกเขาจะมาเองนะคะ ไม้มีความสมบูรณ์แล้วดอกเขาจะออกได้เองนะคะ ก็ลดลาดลงไปแบบนี้ น้ำที่เหลือก็ไปรดต้นไม้อย่างอื่นได้เลยนะคะ เป็นการ บำรุงต้นชัยมงคลรดไปได้นะคะ มะยมเงินตัวนั้นก็รดได้เหมือนกัน ตัวนี้ลดลงไปเลยค่ะ ที่เหลือนะคะเดี๋ยวพี่นิดจะไปเอารดในสวน นะคะน้ำที่เหลือนะคะน้ำปุ๋ยที่เหลือก็จะนำไปรดต้นอื่นได้ด้วยนะคะ